สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับตอนนี้ผมก็ มาอยู่แถวบริเวณหน้าบ้านลุงพลนะครับ ก็ วันนี้ผมก็ตื่นสายหน่อยนะครับเมื่อคืนนอนดึกนิดนึง นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพามาดูบริเวณรอบๆนะครับ นี่นะครับ บริเวณรอบๆบ้านลุงพลนะครับแล้วก็ นี่นะครับ
2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวอนุญาตลงแล้วขึ้นใหม่ แอดลงแล้วขึ้นใหม่เนาะ
นี่นะครับก็
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
นี่นะครับก็คือความงามของดอกดาวเรืองนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ พี่หอมใหญ่สวัสดีค่ะพ่อหอมใหญ่นะคะ
นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดินบ
เดี๋ยวจะลงแล้วขึ้นใหม่นะคะเพราะว่า
ริเวณรอบๆนะครับ
มัน
นี่นะครับ
จะ2 ชั่วโมงแล้วเนาะ นะคะเดี๋ยวมาใหม่นะคะเดี๋ยวมาใหม่เนาะ
นี่นะ นี่นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวมาใหม่นะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวมาใหม่นะ
นี่นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณร้านป้าคำใสนะครับนี่นะครับป้าคำใสขายเสื้อผ้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นบริเวณร้านป้าคำใสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูบริเวณรอบๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นบริเวณแถวบ้านลุงพลนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นบริเวณบ้านลุงพลนะครับนี่ก็พี่แอน Channel นะครับนี่ครับมากวาดทำความสะอาดให้บ้านลุงพลแต่เช้าเลย นะครับนี่ก็เป็นดอกดาวเรืองนะครับสีเหลืองๆนะครับ และนี่ก็คือต้นมะขามนะครับต้นมะขาม นี่นะครับก็เป็น ต้นมะขามนะครับเอ้ยต้นมะยมไม่ใช่ต้นมะขามพูดผิดนะครับขอโทษนะต้นมะยมนะครับนี่นะครับต้นมะยม นี่นะครับ นี่ต้นมะยมนะครับต้นมะยม นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่ มาก็เป็นรูปลุงพลนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ นะครับนี่ เป็นรูปลุงพลนะครับนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ข้างบนต้นไม้นี่ก็คือต้นสักนะครับนี่นะครับ
ก็มานี่ก็100,000 100,000หมดไปแล้วก็ไม่เป็นไร
นี่นะครับหมดไปแล้วต้นสักนะครับนี่นะครับเป็นต้นสักนะครับ
เร็วๆร้ายๆแค่นั้นเองก็จะต้อง เจอกันนะคะว่าอย่างไง
นี่นะครับ
ก็ไปเจอกัน
ต้นสักนะครับแล้วผมจะพาเดินไปดู
ถ้าเกิดว่าเดิน
บรรยากาศรอบๆนะครับนี่นะครับผมจะพาเดินไปดูบรรยากาศรอบๆ
เพราะว่าตอนนี้เราเป็นที่ของเราแล้วที่เราอยู่ ตอนนี้เราก็หมดความอดทนที่จะต้อง
นะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณองค์พ่อปู่นะครับ
ก็ตอนนี้ก็ น่าจะกลับ รถมารับแล้วก็ไปนะคะแต่ว่าจะอาจารย์มานี้อาจารย์
นี่นะครับเป็นองค์พ่อปู่นะครับบริเวณ
มาไม่ได้
ด้านหน้านะครับนี่นะครับ
น่าจะเข้าไม่ได้เพราะเข้ามานี่ก็ต้องโดนกักตัว14 วันใช่ไหมคะก็ลองต้องรอดูก่อนว่ามิถุนาอาจารย์มานี่เราก็
นี่ นะครับ
มาแล้วก็ชวนตุ๊กตามาเป็นเพื่อน นั่งรถไปด้วยกัน
นี่นะครับก็เดี๋ยวจะพาเดิน ดูความงามของดอกไม้นะครับ
ดูว่าจะเป็นยังไง
นี่นะครับ นี่นะครับก็คือความงามของดอกไม้นะครับ ที่ลุงพลกับป้าแตนและ ยูทูบเบอร์ช่วยกันปลูกไว้นะครับนี่นะครับ นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเดินมาดูนะครับ นี่นะครับก็เป็นความงามของดอกเฟื่องฟ้านะครับนี่นะครับ นี่นะครับดอกเฟื่องฟ้า นะครับและนี่ ก็คือกอไผ่นะครับที่เห็นไกลๆนะครับกอไผ่ นี่นะครับกอไผ่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับกอไผ่นะครับนี่นะครับ กอไผ่กอใหญ่ๆ นี่นะครับเห็นไกลๆนั่นกอไผ่นะครับ นี่นะครับ ความงามของดอกเฟื่องฟ้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่คือดอกเฟื่องฟ้านะครับ สีชมพู ดอกเฟื่องฟ้าก็มีหลายสีนะครับ นี่นะครับ นะครับนี่ครับ นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ดอก งวงช้างนะครับ ต้นงวงช้างนี่นะครับ ต้นหญ้างวงช้างนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ <coughs> นี่ต้นหญ้างวงช้างนะครับ นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ มาดูความงามของแสงอาทิตย์ที่ พ้นยอดไม้แล้วนะครับ ตอนนี้ <coughs> นี่นะครับ ความงามของดวงอาทิตย์นะครับ ที่พ้นยอดไม้นะครับ ก็ดูสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ความงามของดวงอาทิตย์ที่พ้นยอดไม้แล้วนะครับ <coughs> แล้วก็ ฝั่งตรงข้าม อุ๊ยนู่นใคร พี่เสือพาไปนะครับ นี่นะครับ พี่เสือพาไปก็ทำ คลิปทำคลิปไลฟ์สดอยู่นะครับทำไลฟ์สดอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่นะ ค่ะ นี่นะครับ ก็พี่เสือนะครับไลฟ์สดอยู่นะครับ นี่นะครับ พี่เสือพาไปนะครับ ตอนนี้ก็ ยัง ครับผม ตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่ครับ ถ่ายคลิปอยู่ครับ ครับผมก็นี่นะครับ พี่เสือพาไปนะครับ นะครับ ผมก็ แล้วก็จะให้ดูความงามของ ภูเขานะครับ นี่ เป็นนี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่ ดูสวยงามนะครับ ในตอนเช้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีท้องทุ่ง นะครับ นี่ ดูเขียวขจีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พี่เสือนะครับ นี่นะครับ พี่เสือพาไป นี่นะครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็นเช้าของวันจันทร์ที่3 พฤษภาคมนะครับ ซึ่งเป็น วันหยุดชดเชย วันแรงงานนะครับผม เพราะวันแรงงานวันที่1 พฤษภานั้น ตรงกับวันเสาร์นะครับ นี่นะครับ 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 ก็ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ